ดราม่าเรื่องของหลวงพี่แจ้เนี่ยยังไม่จบเลยนะคะยังมีคนพูดถึงกันเป็นอย่างมากแล้วก็มีการตรวจสอบของทางสำนักพุทธแล้วด้วยเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสไปถึงวัดเลยแล้วก็นั่งพูดคุยกันว่าหลวงพี่แจ้หรือว่าพระอาจารย์แจ้เพิ่งจะบวชมาเมื่อปีหกสองนี่เองอยู่ในผ้าเหลืองมาได้ยังไม่เท่าไหร่ทำไมถึงได้ตั้งตนเป็นเกจิมีทั้งการผลิตวัตถุมงคลแล้วก็มีพิธีกรรมต่างๆด้วยทั้งทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะคะไปพบไปพบกับพระอาจารย์แจ้เป็นพระลูกวัดวัดน้อมประชาสรรค์ในอำเภอวังน้อยของพระนครศรีอยุธยาค่ะท่านก็เปิดใจคุยเลยนะคุณผู้ชมบอกว่าบวชมาตั้งแต่ปีหกสองนะจริงหลังจากท่านเจ้าอาวาสรูปเก่ามรณะไป ผู้นำชุมชนก็มาขอให้หยุดกิจกรรมที่ทำมาตั้งแต่ก่อนบวชอะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการครอบครูอะไรก็เลิกแล้วนะแล้วก็มุ่งเน้นแค่การพัฒนาวัดเท่านั้นส่วนกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นบอกว่าน้อมรับในความผิดของตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างรูปหล่อแล้วก็รูปถ่ายของหลวงพ่อกวยเนี่ยไม่ได้มีการขออนุญาตจริงๆแต่ที่ผ่านมาไม่เคยประกาศออกจากปากตัวเองเลยนะคะว่าเป็นลูกศิษย์ของท่านเพราะว่าไม่มีบุญที่จะได้เกิดมาทันกราบหลวงพ่อส่วนสาเหตุที่ทำรูปหล่อกับภาพพิมพ์ออกมาให้ลูกศิษย์เช่าบูชาเนี่ยเนื่องจากว่าตัวหลวงพี่แจ้เองก็มีความศรัทธามีความเคารพในหลวงพ่อกวยแล้วก็อยากจะได้เงินที่มีการมาเช่าบูชาไปเนี่ยเอามาทำนุบำรุงวัดก็เท่านั้นงบประมาณที่ได้จากสำนักพุทธอันนี้เราจะไม่พูดถึงเพราะว่าวัดเองก็หาเงินเข้าวัดอยู่นะคะคุณผู้ชมบอกว่าหลังจากนี้จะหาเวลาไปกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามเพื่อขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจให้ได้เลยคือก่อนหน้านี้สองเดือนที่แล้วเคยไปแล้วแต่ว่าขนาดท่านห่มผ้าเหลืองไปนะคุณผู้ชมลูกศิษย์กับคณะกรรมการวัดบางคนไม่ต้อนรับส่วนเรื่องของการทำพิธีอาบน้ำมนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมเขาต้องการค่ะเรื่องของการจัดทำเหรียญก็ไม่ได้ปลุกเสกคนเดียวด้วยมีการขออนุญาตพระเถระเชิญพระเถระมาปลุกเสกส่วนเรื่องราคาที่มีการปั่นกันขึ้นไปอันนี้ท่านก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของคนไปซื้อขายเขาตกลงกันเองอยากจะให้ช่วยกันแยกแยะประเด็นนี้ค่ะ
ไม่ได้เก่งหรอกแต่ฉันเชื่อมั่นในครูของฉัน ว่าท่านเก่งเท่านั้นเองฉันไม่เคยบอกเลยว่าฉันดีนะฉันเก่งนะเฮ้อไม่มี ฉันก็บอกว่าฉันก็เป็นพระธรรมดาคนหนึ่ง บ้าๆบอๆของฉันไปทำวัดของฉันไปสร้างสังคมฉันไป แต่ถามว่าในสังคมเนี่ย เอาข่าวต่างๆมาให้ด่าแต่ทำไมความดีที่ฉันทำมาเนี่ยตั้งแต่เป็นฆราวาส ไม่ขุดเอาขึ้นมามั่งอะ เอาความดีออกมาด่าสิ เฉยๆนะเพราะมันโดนซะจนชินแล้ว มันโดนซะจนชินแล้วแค่ขยับตัวก็ผิด นั่งเฉยๆยังผิดเลย
อันนี้น้อยใจไหมคุณนั่งเฉยๆยังผิดขยับตัวก็ผิดแล้วเอาล่ะแต่ว่าท่านยอมรับได้ในคำวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะคะทีนี้สำนักพุทธว่ายังไงบ้างท่านบุญเชิดกิติธรังกูลคนนี้เป็นผอ.สำนักพุทธของพระนครศรีอยุธยานะคะบอกว่าไปดูแลเรื่องของการอาบน้ำมนต์เนี่ยก็อยากจะให้หลวงพี่แจ้ให้ธรรมะกับประชาชนก่อนให้น้ำมนต์ด้วยว่าอย่ามาหวังว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์ไม่ใช่วันนี้มาอาบน้ำมนต์วันพรุ่งนี้กลับบ้านไปร่ำรวยมันไม่ใช่แบบนั้นค่ะแล้วก็อยากจะขอให้จำกัดจำนวนคนที่เข้ามาทำพิธีหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นการพรมน้ำมนต์แทนได้ไหมล่ะแล้วก็ถวายคำแนะนำให้พระอาจารย์แจ้นะคะว่าในการทำพิธีเนี่ยห่มสบงคล้องจีวรให้เรียบร้อยด้วยพระคุณท่านเออซึ่งท่านก็รับปากว่าจะทำนำไปปฏิบัตินะคะคุณผู้ชมแล้วเรื่องกระแสที่ว่าบทเรียนมาน้อยตั้งตนเป็นเกจิอันนี้ตรวจสอบแล้วลูกศิษย์เขาพูดกันเองตัวของหลวงพี่แจ้ไม่เคยเอ่ยอ้างคำนี้มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่เชื่อศรัทธาแล้วก็เคารพแล้วก็ขนานนามให้กับท่าน
ฮะ แต่ลูกศิษย์วัดหลวงพ่อกวยแท้ๆเนี่ยเขาก็ไม่สบายใจ
ค่ะ ใช
เพราะนั่นคือวัดสายตรงเลยแล้วอยู่ดีวัดอะไรก็ไม่รู้มาสร้างหลวงพ่อกวยเองอ่ะ
่ เพราะฉะนั้น แล้วจะไปขอโทษไปขอขมาปรับความเข้าใจก็ไปไม่ได้
เขาไม่ยอมแล้วอ่ะ
เออ
นะฮะ